กลับบ้านกันดีๆนะ น้องเนยชุดเมดหนูว่าอยากได้ photo set ใช่ไหมที่3ใบใช่ไหมคะมันถึงคอมใช่เขาเรียกอย่างงี้ที่เต็มตัวครึ่งตัวอะไรเงี้ยหนูอยากได้มากเพราะหนูชอบรู้สึกชอบชุดนี้มากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกชอบตัวเองในชุดนี้ <laughs> ทุกคนได้เห็นหรือยังแต่ว่าหนูได้เห็นแล้วแต่เราชอบมากก็เลย อยากได้ ค่ะ ถ้าใครแบบว่าได้คอมของหนูแล้วแบบไม่อยากเก็บ <laughs> หรือว่าไม่อยากได้อ่ะส่งมาให้หนูได้นะหนูอยากได้มากแล้วตอนแรกหนูก็ถาม Official ว่าแบบ หนูอยากได้อ่ะหนูแต่ว่าอยากได้มีให้ไหมอะไรอย่างงี้ที่เป็นรูปหนูอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันยากเพราะว่ามันต้องสุ่มเอาใช่ไหมคะแล้วเขาก็มาบอกหนูทีหลังไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นนะเขาบอกหนูว่าเอาไหม3ใบเขาขาย500 <laughs> ขายหนู500หนูบอกว่าโอ๊ยทำไมขายหนูแพงจังหนูไม่รู้หรอกว่าข้างนอกขายกันเท่าไหร่แต่ว่าเขาบอกขายหนู500บอกไม่เอาแล้วแพงจังเลยเดี๋ยวหนูไปอ้อนแฟนคลับหนูก็ได้ <laughs> มิโอริก็บอกพี่เนยคะไปขอแฟนคลับดีกว่าค่ะ <laughs> ก็เลยมาอ้อนนะคะว่า ถ้าใครแบบไม่อยากเก็บของหนูก็ส่งมาให้หนูได้นะคะ หนูอยากได้เซตนี้มาก <laughs> ก็ถูกแล้วนะ500จริงเหรอปกติมันเท่าไหร่เขาบอกหนู500เอาไหมถ้าจ่ายตอนนี้เอาไปเลย <laughs> เขาบอกหนูอย่างเงี้ยแล้วหนูอ่ะเว้ยทำไม500เลยเหรอ รูปหนูนะหนูเป็นคนถ่าย <laughs> ทำไมขายหนูแพงจังหนูไม่ได้ส่วนลดเหรอคะหนูก็แกล้งเขาไปนะคะไม่ได้จริงจังนะทุกคนแบบว่าทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะหนูก็แกล้งเขาไปว่าหนูไม่ได้ส่วนลดเหรอคะหนูเป็นพนักงาน <laughs> เขาบอกไม่ได้เขาบอกว่า500อุ้ยแต่คนบอกว่าถูกแล้วเธอ ทุกคนหนูรู้สึกแพงเงินทองมันหายาก <laughs> 500หนูไม่อยากหนูก็แบบหนูคิดหนักเลยแล้วตอนนั้นกำลังไฮทัชอยู่อ่ะแล้วเขามาบอกหนูพอดีหนูแบบใจหนูเอาไงดีวะอยากได้ก็อยากได้แต่ก็รู้สึกว่าวิ <laughs> ก็เลยมาอ้อนทุกคนดีกว่าเผื่อแบบเอ๊ะใครอยากได้แล้วแบบไม่ขี้เกียจเก็บแล้วก็ส่งมาให้หนูได้นะ <laughs> ต่อซะด้วยใช่หนูต่อเขาแบบหนูได้แบบลดแบบ กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะเขาบอกไม่ได้เอาขายเท่านี้ <laughs> ไม่ได้เลย600ขั้นต่ำนะจ๊ะรูปเธอน่ะจริงเหรอแต่ว่ามันเป็นรูปหนูอ่ะทำไมหนูถึงได้แพง <laughs> ทำไมหนูได้ถ่ายให้หนูฟรีได้ไหมล่ะ หนูชอบมากเอาจริงชุดเนี้ยหนูชอบมากปกติก็ไม่ค่อยได้เก็บแบบว่าไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยอะไรนะคะแต่ว่า ชุดเนี้ยอยากได้จริงๆชอบ เอ้ยมีคนบอกว่าเดี๋ยวส่งไปให้ <laughs> บาย เกรงใจจังเลยแต่ว่าขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่ได้บังคับนะแค่บอกว่าถ้าแบบใครแบบ เอ้ยไม่อยากเก็บอะไรเงี้ยส่งมาได้หรือว่าใครแบบอยากให้หนูจะดูแลรูปของหนูให้ค่ะ วันนี้จะไปหาแต่ติดเรียนไม่เป็นไรค่ะไว้งานหน้าก็ได้ค่ะไว้สะดวกค่อยมาไม่เป็นไร500พี่ออกให้เลยมาค่ะแหม่ไม่รู้ไงถ้ารู้ว่าพี่จะออกให้ก็เอาแล้วเนี่ย เขาให้ไม่เกิน1,000รูปน้องเนยแพงทุกใบเลยไม่จริง หนูต้องได้ถูกสิเพราะว่าหนูเป็นหนู <laughs> เพราะฉะนั้นรูปหนูหนูก็ต้องได้ถูกสิ